สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับไทยมุงในเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายนครับเช่นเคยครับทุกวันพฤหัสเรามีเรื่องราวของอาชีพต่างๆที่น่าสนใจมาเรียนรู้เคล็ดลับในการประกอบอาชีพให้มีความสุขและความสำเร็จครับสำหรับอาชีพในวันนี้เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับอาหารการกินนะครับ
ค่ะ
เป็นของกินที่กินแล้วแก้กระหายชุ่มคอชื่นใจผมกำลังพูดถึงเฉาก๊วยครับวันนี้ไทยมุงมีพ่อค้าแม่ค้ามืออาชีพที่ขายเฉาก๊วยนะครับสองมุมมองสองรูปแบบครับแต่ในช่วงแรกนั้นเราจะไปพูดคุยกับแม่ค้าขายเฉาก๊วยคนรุ่นใหม่เลยนะฮะเป็นเฉาก๊วยสูตรโบราณที่สืบทอดมาจากรุ่นคุณแม่ครับทำมาแล้วมากกว่า
ค่ะ
สามสิบ ปี มีลูกค้าขาประจำอยู่ในย่านบางรัก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะเฉาก๊วยเจ้านี้เนี่ยเขาจะทำใหม่สดทุกวัน เพราะว่าเขาจะทำเฉพาะในปริมาณที่ลูกค้าสั่งจะไม่เผื่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นของเขาก็จะใหม่สดอร่อยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเจ้าของร้านนะคะเฉาก๊วยสูตรแม่ปราณีย่านตลาดบางรักอยู่กับเราแล้ว คุณรจนา บุณยะเกียรติค่ะหรือคุณจ๊อดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โดยพื้นฐานแล้วคุณจ๊อดเนี่ยจบทางด้านคอมพิวเตอร์ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทำงานด้านการตลาดแต่วันหนึ่งก็มารับช่วงต่อจากคุณแม่
ค่ะ
เรื่องราวตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็พอดีว่าเป็นจังหวะที่คุณแม่เสียกะทันหันน่ะค่ะ แล้วตรงนี้ก็เลยเรารู้สึกว่า ตรงนี้มันน่าเสียดาย เพราะว่าเขาพยายามที่จะ อ่า เรียนรู้ในการทำเฉาก๊วยมาตลอด แล้วก็อยากจะขายตรงนี้เฉาก๊วย
ครับ
เพื่อว่าหวังจริง
ครับ
ๆ ก็คือหวังว่าอนาคตเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย เราตกงานน่ะค่ะ เราก็สามารถเอาตรง ยึดตรงนี้เป็นอาชีพได้
ค่ะ เหมือนเป็นธุรกิจของครอบครัว
ใช่ๆ
คุณแม่ทำมานานหรือยังคะ
ก็ทำมาได้ประมาณ ถ้าเผื่อรวมก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบปีพอดีเลยแล้วระหว่างที่คุณแม่ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยมันซึมซับมาที่ตัวเราไหมฮะกลเม็ดเคล็ดลับในการทำ
อืม
อ๋อตรงนี้เป็น
เฉาก๊วย
เป็นลักษณะของธุรกิจครอบครัวค่ะ ทุกคนน่ะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น อ่า ลูกคนไหน หลานคนไหน ก็จะได้เรียนรู้วิธีการทำเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เต็มตัวว่าลงไปทั้ง
อืม
ทั้งทำทั้งขายเหมือนกับแม่
ครับ
ค่ะ
แต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะจริงๆแล้วเนี่ยเราทำงานในออฟฟิศเป็นนักการตลาดใช่ไหมการตลาดทำนู่นทำนี่ชีวิตก็น่าจะสบายอะไรคือจุดสำคัญที่ทำให้เราตัดสินใจว่าไม่เอาละมาทำต่อจากคุณแม่ดีกว่า
จริง ๆ เรื่องจุดสำคัญก็คืออย่างเดียวเลย เพราะว่าแม่เสียไปแล้ว คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้เฉาก๊วยเนี่ยมันยังคงอยู่ ที่เขาพยายามทำเนี่ยยังคงอยู่ แล้วก็คนยังรู้จักแม่เราอยู่ อยากให้ชื่อแม่เราเนี่ยยังอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วแม่เราก็ไม่มีใครรู้จักแม่เราแล้ว ไม่มีใครจำแม่เราได้แล้ว
ครับ
ค่ะแล้วก็ด้วยความที่ตอนที่เห็นบอกว่าตอนที่เรียนอยู่ก็คือมีโอกาสได้ช่วยคุณแม่อยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการ
อืม
ใช่
ทำก็จะทำเป็นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณแม่มีลูกกี่คนคะ
สี่ คนค่ะ
สี่คน แล้วทั้งสี่คนนี้มารับช่วงต่อหรือว่าเรารับต่ออยู่
จริง ๆ ต้องบอกว่า สี่ คนเนี่ยอะค่ะ
ค่ะ
เราเติบโตมากัน แต่ละคนก็จะมีงานการของตัวเองนะคะ ไปคนละทิศคนละทาง เพียงแต่ว่าเราเป็นลูกคนเล็กเราใกล้ชิดมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็เวลาเนี่ยเราลูกคนเล็ก ก็คือเราไม่มีครอบครัวด้วยต่างฝ่ายต่างเขามีครอบครัวไปแล้ว
อ๋อ
เราก็จะผูกพันอยู่กับเขา มีอะไรก็ช่วยกัน มีอะไรก็บอกกัน จะใกล้ชิดมากกว่า
มีข้อจำกัดน้อยกว่าพี่คนอื่น
ใช่ ๆ เนื่องจากเราไม่มีภาระ ไม่มีลูกไม่อะไรต้องดูแล ก็จะคลุกคลีกับเขามาก
ค่ะ แล้วทำไมตอนตอนที่ตัดสินใจมาทำเต็มตัวทำไมไม่แบบว่าอ่าทำงานที่ทำอยู่ไปด้วย แล้วก็ทำเฉาก๊วยขนานกันไปด้วย
ตรงนั้นก็คือตัดสินใจเลยว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็คือตั้งตั้งจริงๆก็คือตั้งใจว่าจะทำตรงเนี้ยให้ให้ให้มันอยู่แล้วก็อยากจะให้ทำให้มันดังให้มันมีอะไรอย่างเงี้
ครับ
ค่ะ
ยค่ะประมาณนึงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้จริงหรือเปล่า
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้การงานก็ค่อนชัดเจน สิ้นเดือนก็มีเงินโอนเข้าบัญชี มีความมั่นคงมาก แล้ววันหนึ่งตัดสินใจมาเป็นแม่ค้าขายเฉาก๊วยเนี่ย ตอนนั้นกลัวไหม
จริงๆเราบอกว่าไม่กลัวนะจริงๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนตัวเราเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเอ่อมัธยัสถ์แล้วก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามองแล้วเรามองเห็นแล้วถึงจะขายได้น้อยแค่ไหนถ้าลักษณะของตัวเราคนเดียวเนี่ยรายได้ตรงนี้เราอยู่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ